สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเปิ้ลกับช่อง Coolple Channel นะคะ ก็หลังจากที่ลงคลิปล่าสุดไปเนาะก็เราห่างหายกันไปหลายวันหลายสัปดาห์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ย ทำห้องนะคะอัดคลิปใหม่นะคะ เหตุผลที่ต้องทำห้องอัดคลิปเพราะว่า มีลูกเล็กเนาะเวลาอัดคลิปเงี้ยมันก็ ลูกก็จะกวนนิดนึงนะคะ ก็เลยอยากได้ห้องที่สำหรับ แบบทำงานได้นะคะ แล้วก็เป็นสตูดิโอเล็กๆย่อมๆนะคะ เป็นสตูดิโอฉบับกระเป๋านะ เราอะยกย่องเองอะให้มันเป็นสตูดิโอเนาะแต่ว่า จริงๆมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดเป็นสตูดิโออะไรขนาดนั้นเนาะต่อไปหลังจากนี้เราก็จะใช้ห้องนี้นะคะ เป็นห้องในการอัดคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าก่อนจะมาเป็นห้องแบบนี้นะคะ ตรงนี้เคยเป็นอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็ ทำอะไรกับมันไปบ้างแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ
ตรงนี้นะคะบริเวณชิงช้าตรงนี้ก็คือตรงที่ก่อนที่เราจะมาทำเป็นห้องทำงานหรือว่าเอามาทำเป็นสตูดิโอนะคะ จริงๆแล้วมันน่ารักมากเลยนะชิงช้าตรงนี้แต่ว่า เราไม่ค่อยได้ออกมานั่งนะคะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะเคยออกมานั่งแล้วมาเจอพวก ต่อพวกแตนต่อยนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ออกมา ใช้ประโยชน์จากมันเท่าไหร่นะคะ ก็เลยคิดว่า จะทำเป็นห้องทำงานดีกว่า จะได้ใช้ประโยชน์ได้มากกว่านะคะ
ช่างมาแต่เช้าเลยนะคะ แล้วช่างก็มา เลาะเอาชิงช้า ส่วนที่เป็นชิงช้าออก ตื่นมาไม่ทันถ่ายนะคะ เพราะว่าช่างถอดออกหมดแล้วนี่คือ ก็เดี๋ยวจะตีฝ้า เอ้ย ตีเขาเรียกว่าอะไร ไม้ฝาเชื้อราปิด สี่ด้านนะคะ ใส่หน้าต่างใส่ประตูเข้าไป นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูเนาะความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่างเริ่มทำงานได้เป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเหมือนกันนะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้เราจะทำเป็น เหมือนเป็นโต๊ะ แล้วก็ช่องว่างตรงนี้เป็นหน้าต่างนะคะ ให้แสงมันเข้าไปตรงนี้เนาะ เทปูนแล้วเดี๋ยวไปซื้อกระเบื้องนะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนโต๊ะทำงานเงี้ย เดี๋ยวช่างก็จะเอาไม้ตี ปูนะคะ แล้วก็ไม่เอากว้างอะไรมากเนาะ เอาประมาณแบบที่เราวางแบบวางโน้ตบุ๊กตั้งกล้องอะไรได้อย่างเงี้ยนะคะ นี่หลังคาด้านบน แล้วก็ตรงนี้จะใส่ประตู นะ ก็อัปเดตความคืบหน้านะคะ นี่คือเศษซากของชิงช้านะที่ถูกถอดออกมานะคะ ปกติตรงนั้นมันจะเป็นชิงช้าแกว่งๆเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีรูปจะเอารูปมาให้ดูนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมีหลังคาแล้วนะคะ ช่างก็ใส่หลังคาแล้วก็เทปูนบริเวณพื้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูด้านข้าง อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้านะคะ ประตูทางเข้าเล็กๆนะคะ ชึบเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ที่เราบอกว่าเราจะทำเป็นอะไรนะ ที่เหมือนเป็นโต๊ะอะ เดี๋ยวช่างจะเอาไม้นะคะ มาตีปิดนะคะ แล้วก็ทำเป็นโต๊ะนะ มีหน้าต่างตรงนี้ให้แสงสว่างมันเข้ามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำฝ้านะคะ ติดไฟเดินไฟ แล้วก็ยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ด นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ ไม่ใช่ ไม่ใช้คำว่าไม่ใหญ่ดิ เล็กเลยแหละ ใช้คำว่ามันเล็กนะ แล้วก็แบบกระทัดรัดอะ น่าจะมานั่งทำงานคนเดียวนะ อยู่ในห้องนี้มีพัดลมสักตัวหนึ่ง แล้วก็กะว่าถ้ามีงบประมาณเหลือก็จะติดแอร์นิดหน่อยนะคะ เผื่อว่ามาใช้เวลาอยู่ในห้องนี้นานนิดนึงนะคะ ก็โอเคอะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ แผ่นอะไรนะ ไม้ฝานะคะ ไม้ฝา เป็นสีนี้ สีครีมครีมนะคะ โอเค น่ารักดีนะคะ เฮ้ย ไม่มีใครชมแล้ว ชมตัวเองว่าน่ารัก จำภาพนี้ไว้นะ เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะเสร็จแล้ว เย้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 ค่ะ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะคะ ของกระท่อมน้อยของเรานะคะ ด้านนี้เราใส่ประตูเรียบร้อยแล้ว นี่เครื่องมือช่างยังอยู่ เราใส่ประตูเรียบร้อยแล้ว เป็นประตูห้องน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เป็นประตูพลาสติกธรรมดานะ แบบกันน้ำ นี่พื้นที่ข้างในก็แค่นี้เองนะคะ แค่นี้เอง ตอนนี้ใส่หน้าต่างแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณนี้ หน้าต่างนะคะ เราก็กะว่าจะมานั่งทำคลิปอะไรตรงนี้แหละ แล้วก็ทำคลิปอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างให้แสงมันเข้าเนาะให้ดูบริเวณรอบนอกก่อนนะคะ ตอนนี้ช่างก็เอาสีมาทาตรงไม้ฝาเชื้อราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเทปูนราดๆไว้แบบนี้ เผื่อว่าเวลาฝนตกน้ำขังอะไรเงี้ยนะคะ มันจะได้ไม่เข้าไปด้านในเนาะ จะได้ไหลเทราดลงมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณด้านในที่ปูกระเบื้องแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ ยาแนวนะคะ ยังไม่ได้ยาแนว ก็ประมาณนี้นะคะ เริ่มเห็นความสวยนิดนึง เนาะ ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ นะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลัง ติดวอลเปเปอร์ข้างๆนี้เพื่อที่จะให้มันกรองเสียงนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ติดอ่ะ มันจะเป็นเสียงก้องๆเนาะ มีพนักงานทำให้อยู่ และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าสตูดิโอเล็กๆของเรานะคะ Coolple Studio นะคะ ทุกคนมันเล็กแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าในห้องนะคะ มันเป็นยังไงบ้างเนาะ ดูกุญแจก็ยังเสียบคาไว้อยู่เลยยังไม่เอาออกนะคะ แหวกม่านประเพณีแป๊บ โอเคนะคะ นี่ก็คือภายในห้องเนาะ อย่าไปดูตรงนั้นคือมันคือโคมไฟนะคะ นี่ก็คือห้องมันเสียงมาจากก้องๆนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราก็ทำการติดเนี่ยวอลเปเปอร์นะคะ ที่มันมีความหนานิดนึงเพื่อจะกรองไม่ให้เสียงมันก้อง แต่ก็ สังเกตว่ามันยังก้องอยู่นะคะ มีต้นไม้กับต้นกระบองเพชรจิ๋วนะคะ ยังไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็ติดแอร์แล้วด้วยนะคะ ต้องติดแอร์เพราะว่ามันร้อนมากไปตอนกลางวันเราเข้ามาอยู่มันจะร้อนมากเนาะ โอเค ก็เท่านี้แหละค่ะ ห้องของเรา นั่นก็คือที่มาที่ไปของสตูดิโอตรงนี้นะคะ ของห้องตรงนี้นะ แล้วก็จะเอามาไว้อัดคลิปนี่แหละให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เริ่มตั้งแต่คลิปต่อไปเลยนะคะ เราจะอัดตรงนี้เลยนะคะ ก็ให้ทุกคนมาร่วมตบมือแสดงความยินดีกับการที่เรามีห้องใหม่ด้วยนะคะ ก็จะเมื่อมีห้องใหม่แล้วเราก็จะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆเนาะ จะได้ เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you.